เห็นทางออกแล้วล่ะใช่ไหมแต่ริทจะต้องไปหาที่สแกนให้ได้สามอัน
เห็นแล้วฮะ
บ้าน
ต้นไม้รถยนต์
ถูกต้อง
ครับ
เจอกันทางออกนะจ๊ะ ออกแนวบอกว่าทิ้งริทเต็มที่ มาอยู่ทางออกละมาอยู่กับพี่อาร์วี่ละริทคะ พี่จะจับเวลานะคะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมยังครับผม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ สแกนอันแรกแล้วนะคะ
ได้
บางทีแฟนคลับไม่เห็นเดี๋ยวพากให้
อ่า ไปด้านไหนดีนี่ไงอันนี้ก็มี
นี่มาสแกนได้ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่นะอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ที่สองไม่ใช่
ครับอันไหนฮะอันไหนฮะ
ได้สักอันหรือยัง
อ่ะเจอแล้ว
ได้อะไรได้อะไร
ไม่รู้ฮะ
อันที่หนึ่งนะจ๊ะอันที่หนึ่งได้แล้วนะคะ
ครับ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
อันที่สองจะได้ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
เจอแล้วครับ
อันที่สองได้แล้วค่ะเก่งมาก มาดูอันที่สามค่ะ
ที่สาม
แล้วต้องมาสิ้นสุดตรงนี้ตรงที่พี่โอปอยืนอยู่นะ
นี่นี่นี่
ได้ไหมใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เก่งมากมากนี่
วิ่ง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 
วิ่งแล้ววิ่ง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 จับเวลาจับเวลาอันสุดท้ายที่นี่อันสุดท้ายที่นี่ขอเสียงปรบมือให้ลิเดอร์สตาร์หน่อยแล้ว
ไหนฮะไหนฮะ เรียบร้อย โอ้มีชื่อลิ้นให้ด้วย
ใช่ไม่ใช่พี่ลิศด้วยพี่ลิศอีกทีสิอยากเห็นเผื่อเขาจะได้เก็บภาพ
นะ
นี่ขอแสดงความยินดีกับริทเดอะสตาร์นะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็
เดินทางนี้ไปเดินไปคุยไป
แก่แล้วนะฮะแอบหอบนะครับวิ่งแค่นี้
ไม่หรอกแหม